สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ค่ะเราจะมาสอนทุกคนเนี่ยในการเรียนรู้ไปด้วยกันเนาะก็คือวิชาของการปักแล้วก็การทำ detail ต่างๆ ซึ่งสิ่งที่เราเอามาสอนทุกคนก็คือจะเป็นวิชาที่เรากำลังเรียนรู้แล้วก็ศึกษาความรู้เพิ่มเติมอยู่นั่นก็คือวิชาของ Sustainable Material นั่นคือรายวิชาของการนำสิ่งที่เหลือใช้นำมาต่อยอดเพื่อพัฒนากับการทำงาน detail ก็คืออันแรกเลยคือการทำเขาเรียกว่า cut work cut work กับฝากระป๋อง ซึ่งจะมีอุปกรณ์ก็คือเป็นฝากระป๋อง แล้วก็เป็นเส้นที่เรามีอยู่ในบ้านก็คืออันนี้ ง่ายๆเลยคือ เราเอาสิ่ง เราก็จะมัดปมน้องเอาไว้อย่างนี้ ชึบมัดปมปุ๊บ แล้วก็นำปลายสายอันนี้สอดเข้ามา สอดเข้ามาก็จะเป็นอย่างนี้แล้ว ชึบ แล้วก็นำอันเนี้ยสอดเข้ามาในห่วงอันนี้ แล้วก็ดึง ซึ่งมันก็จะเป็นอย่างนี้นะ ชึบ แล้วพอเราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหม มันก็จะเต็มวง มันจะเป็นอีกหนึ่ง detail ที่แบบทำง่ายๆเลย แล้วก็สามารถที่จะเติมลูกปัดเข้าไปได้ หรือว่าจะเติมสิ่งต่างๆเข้าไปในนี้ได้ด้วย เพื่อที่จะเพิ่ม detail ให้กับมัน ซึ่งอย่างที่เราขึ้นรูปให้ดูเลย อันนั้นคือเราสามารถทำเป็นแบบ detail อย่างนั้นก็ได้ด้วยเหมือนกัน ก็คืออย่างเงี้ยเราก็คือทำไปเรื่อยๆจนครบวง มากันที่อีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือการปัก ซึ่งอันเนี้ยสิ่งที่เราต้องมีอุปกรณ์นั่นคือสลึง เขาเรียกว่าเป็นสลึง แล้วก็เป็นเข็ม ซึ่งขนาดหัวของหัวเข็มอ่ะ มันจะอยู่ที่ขนาดด้ายของแต่ละบุคคลด้วยว่าใหญ่แค่ไหน ยิ่งถ้าความเป็นด้ายตรงเนี้ยใหญ่เท่าไหร่อ่ะ หัวเข็มตรงเนี้ยเราก็ต้องซื้อที่เข็มที่มันสามารถสอดเข้าไปได้ แล้วก็อันนี้คือด้ายที่ตัวอย่างที่เรามีเนาะอันนี้คือเป็นไซส์ที่เราใช้ ก็คือมันมีหลากสีเลย แล้วก็หาซื้อได้ทั่วไปมากๆ มันสามารถนำมาเป็นแบบปักเล่นๆก็ได้ แบบเป็นกิจกรรมยามว่าง ซึ่งอันนี้คืออันที่เราได้สอนทุกคนได้ลองทำกันไป เดี๋ยวเราจะมาสอนอีกหนึ่งครั้ง ชึบ มันคืออะไรนี้ ขั้นตอนแรกคือ เรานำเข็มใช่ไหมอ่ะ แต่ว่าเราอยากได้ตำแหน่งนี้ อ่ะ เสียบลงไปปุ๊บ แล้วก็ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมาปุ๊บ ดึงขึ้นมานะ แล้วก็ข้างหลังมันก็คือจะเหลือได้นิดหนึ่งอ่ะ ทุกคนเห็นเงาไหม ชึบ แล้วเราก็หาเสียบเข้าไปอีกหนึ่งรูที่มันตำแหน่งแบบว่าใกล้ๆกัน พอเสียบเข้าไปอีกหนึ่งรูตำแหน่งที่ใกล้ๆกัน แล้วเราก็จะพาทุกคนมาดูด้านหลัง อันนี้คือรูแรกที่เสียบไปมันก็จะเหลือหางอย่างนี้ อันนี้คือรูที่สองที่เสียบเข้ามา เราเอาเข็มสอดเข้าไปในรูแรกเพื่อที่จะเป็นตัวล็อกปมให้มันแน่นขึ้น พอล็อกปมที่แน่นขึ้นปุ๊บ เราก็จะเสียบขึ้นไปในตำแหน่งที่เราต้องการ สมมติว่าเสียบเข้าไปปุ๊บ มันก็จะเป็นตำแหน่งนี้ ชื่อมันก็จะเป็นตำแหน่งนี้ใช่ไหม แล้วเราก็จะมาเริ่มกับตรงนี้กัน ซึ่งเราจะทำเป็นรูปด้านบนตรงนี้ เราก็จะกลับเข้าไป จึ๊ด อย่างนี้ปุ๊บ แล้วเราก็จะเอาขึ้น เราก็จะเอาเข็มเนี่ยแทงไปขึ้นมาในตำแหน่งที่เราต้องการอีกหนึ่งอัน ซึ่งเราต้องการตำแหน่งนี้ ชึบ คือเราไม่ต้องไปสนใจแบบว่ารอยด้ายข้างหลัง เพราะว่าสุดท้ายเราไม่ได้เห็นข้างหลังอยู่แล้ว เราจะโชว์ขี้ด้านหน้าเนาะ แล้วอันนี้เราก็จะมาวัดตำแหน่งว่าโอเคเราอยากให้มันตรงแค่ไหน แล้วก็เสียบเข้าไป ดึงออก มันก็จะได้หนึ่งเส้นอย่างนี้แล้ว เราก็จะไปอีกตำแหน่งหนึ่งที่เราต้องการ ซึ่งอันเนี้ยเราจะบอกว่ามันสามารถทำเป็นตัวอักษรก็ได้ ทำเป็นลายตาราง ทำเป็นลาย หรือว่าทำเป็นปักเป็นรูปปกติก็ได้เหมือนกัน ซึ่งทุกคนสามารถนำไป develop เพื่อที่จะเป็นลายที่ทุกคนต้องการได้เลย อันนั้นเราสอนในสิ่งที่มันเป็นแบบพื้นฐานง่ายๆเนาะ แบบว่าทุกคนสามารถทำได้อยู่ที่บ้านเลย แล้วก็มันไม่ยากด้วย อุปกรณ์ก็หาได้ตามท้องตลาดทั่วไป ชึบ มันก็จะเป็นอย่างนี้ ซึ่งลายเนี้ยกับลายเนี้ยคือลายเดียวกัน โดยที่เราจะบอกว่าถ้าทุกคนสังเกตเห็นรอยด้ายข้างหลังอ่ะ มันจะคนละอย่างกัน ซึ่งมันไม่มีผิดไม่มีถูกเลยที่เราจะทำยังไงก็ได้ เพราะว่าด้ายมันสามารถไปได้เรื่อยๆ ซึ่งอันเนี้ยมันเหมาะกับสิ่งที่เราทำในยามว่าง หรือว่าเราเครียด หรือว่าเราจะทำยังไงก็ได้ให้มันแบบแค่เราอยากปักไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ ชิลๆเนาะ ชึบ ซึ่งอีกหนึ่งอย่างที่เราจะบอกก็คือ ถ้าสมมติว่าเราทำอันเนี้ยได้ครบแล้วอ่ะ เราสามารถนำอันเนี้ยมาเติมเข้าไปเป็น detail ด้วยก็ได้ มันก็จะเป็นเหมือนงานศิลปะขึ้นมาอย่างหนึ่งเราอาจจะแทนค่าอันเนี้ยให้มันเป็นแบบหูช้างไหม หูช้างแบบว่าเป็นหูช้างใช่ไหม เราก็อาจจะปักเป็นหน้าช้างตรงนี้ เราก็เติมอันเนี้ยเป็นหูช้างเข้าไป ซึ่งมันสามารถทำให้เราเนี่ยแสดงความคิดสร้างสรรค์ของเราได้อย่างเต็มที่เลย ถ้าใครว่างๆหรือใครอยากลองทำก็สามารถไปลองทำตามเราได้นะ บ๊ายบาย